โอเคครับ ก็วันนี้พี่ออก paper นะครับ ก็ออก paper ในเรื่องของการที่ เอ่อมันมีข่าวนะครับว่า รักษาการเลขาสภาผู้บริโภคนะครับ ออกมาเปิดเผยว่า ศาลปกครองเนี่ยไม่รับคุ้มครองชั่วคราวนะครับ จากการที่สภาผู้บริโภคเนี่ยได้ยื่นไปว่าขอคุ้มครองชั่วคราวไม่ให้การประมูลครั้งนี้มันเกิดขึ้น เพราะว่าเขามองว่ามันจะเกิดความเสียหายถ้าเกิดให้เกิดการประมูลนะครับ เนื่องจากว่าการแข่งขันเนี่ยมันไม่มีมันมีแค่ผู้เล่นสองเจ้านะครับ ถ้าเกิดการแข่งขันมันไม่มี แปลว่าผู้บริโภคเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับ จากการที่โอเปอเรเตอร์เนี่ย มีการปรับราคาขึ้น เพราะว่ามีแค่สองเจ้านะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยที่รักษาการเลขาเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยคือว่าศาลปกครองเนี่ยไม่รับไต่สวนคุ้มครองชั่วคราว นะครับ นั่นคือท่าธรรมชาติเลยเวลาเราจัดการประมูลอะไรเนี่ย
อืม
เวลาจะหยุดการประมูลนะครับ ต้องขอศาลให้คุ้มครองชั่วคราวเพื่อหยุดการประมูลที่จะเกิดขึ้นทันทีนะครับ แพ้ชนะอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
ครับ
เป็นการไต่สวน เพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่มันเป็นไอ้ตัวบล็อกในการที่จะประมูลรอบนี้เนี่ย เราคิดว่ามันจบเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยสภาผู้บริโภคเขาเขาเขาเปิดเผยมานะอาทิตย์ว่าเขายื่นมาสามครั้งแล้วนะ
อืมครับ
ศาลรับสักครั้งเพราะฉะนั้นก็คงแบบจบละนะครับ แล้วก็มันเหลืออีกแค่สามวันนะครับ ที่จะเปิดเกิดการประมูล เพราะฉะนั้นเราไม่คิดว่าจะมีอะไรที่จะมาหยุดการประมูลรอบนี้ได้นะครับ นั่นคือ message แรก message ที่สองนะครับ ตกลงแล้วการประมูลมีข้อดีข้อเสียกับกลุ่ม ICT หรือเปล่านะครับ ก่อนหน้านี้ถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้เนี่ยเราออก paper นะครับ ในช่วงสัก สามสี่ week ที่ที่ผ่านมานะครับ เราฟันธงไปเลยว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้กลัวเรื่องของการประมูลเลยนะครับ เราบอกว่าสิ่งที่เรา call นักลงทุนมาในช่วงปีครึ่ง แล้วมันทำให้ earning รวมถึงราคาหุ้นของกลุ่ม ICT มันเพิ่มขึ้นเนี่ย มันเพราะว่ามันมีผู้เล่นแค่สองเจ้านะครับเราถามตัวเองว่าการประมูลรอบนี้มันทำให้ผู้เล่นสองเจ้าเนี่ยมันมีเจ้าที่สามหรือเปล่า
ครับ อืม
มันไม่มีนะครับ แล้วถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนเห็นเรื่องของไอ้ตัวคนที่ไปรับใบสมัครเนี่ย แล้วผ่านเรื่องของ qualification เนี่ย มันมีแค่ Advance กับ True
ครับ
นะครับ ไม่มีเจ้าที่สาม นั่นแปลว่า
อืม
สิ่งที่เราคอว่ามันมีผู้เล่นสองเจ้า มันยังเหมือนเดิมอยู่ นะครับ เรามองเพิ่มเติมมานะครับว่า แล้วถ้าเกิดว่ามันมีการแข่งขันกันแรง Advance ได้ขึ้นความถี่ไปเนี่ย มันจะทำให้ Network Quality ของ True เนี่ย มันแย่กว่า Advance จนถึงขั้นว่าต้องเล่นราคาทำให้ อาร์ พี ยู มันเปลี่ยนเทรนด์จากขาขึ้นมาเป็นขาลงหรือเปล่า คำตอบของเราที่ได้ตอนนั้นก็คือว่าไม่ เพราะว่าสเปกตรัมที่มันจะต่างกันเนี่ยมันต่างกันระดับ ห้าสิบหกสิบ เมกเอง ไม่ได้มีผลกระทบต่อ Network Quality เลย นะครับเพราะฉะนั้นใครได้ขึ้นความถี่ไปไม่ว่า
ครับ
Advance หรือว่า True ต่างกัน ห้าสิบหกสิบ เมก ไม่ได้แปลว่า Network Quality จะแย่ การแข่งขันจะกลับ นะครับ นั่นคือ message ของเรา เพราะฉะนั้น รอบนั้นเราก็บอกว่าเราไม่ได้กลัวการประมูล แล้วเอาจริงๆเนี่ยการประมูลเนี่ยเรามองว่ามันเป็น cost saving นะครับ เพราะว่า เอ่ออย่างที่เราบอกไปว่ามันมี สองสาม factor ที่เรามองว่าเป็น cost saving หนึ่งคือเรื่องของผู้ถือหุ้นนะครับชัดเจนนะครับว่าตอนนี้
อืม
Advance เนี่ยเขาไม่ใช่เอ่อ Temasek แล้วเนาะเขาเป็น Gulf ที่ถือหุ้นอยู่นะครับตั้งแต่
ครับ
Gulf เข้ามาถือหุ้นตัว Advance เมื่อปี สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาช่วย Advance ลด cost โดยเฉพาะเรื่องของ Marketing Cost ที่ใส่กันไปเยอะๆเนี่ยลดลงมาค่อนข้างเยอะแล้วไปจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นนะครับเราก็มั่นใจว่า Gulf เนี่ยด้วยความที่เขาต้องการเงินปันผลจาก Advance ค่อนข้างมากนะครับในการที่จะไปลงทุนเรื่อง Data Center หรือว่าไปลงทุนเรื่องเกี่ยวกับไอ้ตัวเอ่อ New Power Plant ใหม่ๆนะครับการที่ Advance จะไปแบบ bid แบบบ้าระห่ำนะครับแล้วไปลดเรื่องของเงินปันผลแล้วมีผลกระทบต่อ Gulf เนี่ยเราคิดว่าเป็นไปไม่ได้เลย
ครับ
นะครับอันที่สองนะครับเรามองว่า True ก็เหมือนกัน True เนี่ยไม่ใช่ ซี พี Group อีกต่อไปแล้วนะครับแต่มันมีร่างของ Telenor ซ่อนอยู่ในนั้นนะครับ Telenor ถ้าเกิดอาทิตย์กับนักลงทุนจำได้นะครับประมูลตอนนั้นที่อยู่กับ ดี แท็ก เนี่ยเขาเคยทิ้งการประมูลแล้วนะถ้าเกิดว่าการประมูลเนี่ยราคามันขึ้นไปสูงแบบโอเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นมองแค่
อืม
game theory ง่ายๆว่าผู้ถือหุ้นสองเจ้าเนี่ยเป็นคนมายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของ cost มากๆเนี่ยเราก็คิดว่า Advance กับ True เนี่ยจะไม่แข่งกันแรงอยู่แล้ว
ครับ
นะครับอันที่สองนะครับไปดูเรื่องของตัวเลขอย่างที่เราเคยเล่าให้อาทิตย์กับนักลงทุนฟังนะครับวิธีดูตัวเลขง่ายมากๆเลยนะครับว่ามันเกิด cost saving หรือเปล่าก็ดูเรื่องของค่าเช่าที่ Advance เนี่ยกับ True จ่ายให้ เอ็น ที นะครับ Advance จ่ายเอ่อเรื่องคลื่น สองพันหนึ่ง เนี่ยอยู่ประมาณ สามพันเก้าร้อย ล้านต่อปีนะครับอย่างที่เราบอกว่าถ้าเกิดจะย้อนกลับมาว่าเป็นราคา license เท่าไหร่ถึงจะไม่มีประโยชน์เนี่ยมันก็เอา สามพันเก้าร้อย คูณ สิบห้า ก็คือ หกหมื่น ล้านราคาไอ้ตัวตั้งต้นเนี่ยหมื่นหมื่นล้านนั่นแปลว่าที่ต้อง
อืม
bid หกเท่าถึงจะทำให้ value เนี่ยมันหายไปแล้วไม่เกิด earning เอ่อไม่เกิด cost saving นะครับ True เนี่ยอาจจะดู extreme กว่านั้นก็คือว่า True เนี่ยจ่ายประมาณ หกพันเก้าร้อย ล้านนะครับสำหรับการเช่าสองคลื่นแปดห้าศูนย์กับ สองพันสามร้อย นะครับเอา หกพันเก้าร้อย คูณ สิบห้า ก็แสนล้านก็แปลว่า True เนี่ยต้อง bid แบบบ้าระห่ำขนาดไหนที่จะต้องแสนล้านนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นทำให้นักลงทุนกับเอ่อที่เห็นภาพนะครับว่าโหมันไม่น่าแข่งกันแรงขนาดนั้นแล้วจริงๆเนี่ยเอ่อสำหรับตัว True เนี่ยเรา factor in เรื่องของการที่เขาอะจะไม่ต้องจ่ายแปดห้าศูนย์ไปแล้วเพราะ management บอกชัดว่าเขาไม่เอาเพราะฉะนั้นไอ้ หกพันเก้าร้อย เนี่ยเรา factor in ไปประมาณสัก สามพันเก้าร้อย ละว่าแปดห้าศูนย์เขาจะไม่เอามันก็จะเหลือประมาณ สามพัน เป็น cost saving นะครับนั้นภาพนะครับว่าในสุดสัปดาห์นี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีอะไรผิดเพี้ยนไปเนี่ยเราคงต้องมีการปรับประมาณการขึ้นแน่ๆจากเรื่องของ
ครับ
cost saving ที่มันจะมีจากการประมูลรอบนี้ครับอาทิตย์